อืม ขับใจนะลูก
ผม
ซื้อข้าวเหนียวหมู ไม่กินไม่กินสั่งแล้ว
ซื้อให้หนูหรือยังยาย
จะกินคาโบนาร่าแหมจุย
ม้า
ฮะ
ที่นอนสีชมพูไอ้เบิ้มอยู่ไหนอะ
นี่ไงอยู่ตรงบันไดนั่นไง เดี๋ยวให้โฟซักให้มาร์ทกดแบบไอ้นั่นไม่เป็น เดี๋ยวป้านอุ้มน้ำถนอมผ้า
ที่นอนแบบที่ใช้ที่โรงเรียนนะ
เออ ก็อยู่ตรงบันไดไม่ใช่เหรอบ้านเย็นน่ะ
ลายยุนยาย
เตือนด้วยนะ เดี๋ยวให้มันเอากลับไป มันไม่มีที่นอนที่โรงเรียน
ลายยูนิคอร์นใช่ไหมะ
ใช่มันใช้ผ้าปูเอาทุกวันนี้
ก็ไม่ต้องนอน
ไม่ได้หรอก
แล้วทำไมโรงเรียนหนูมีให้
แม่ยกบอดโดนมัน